ต้องเตผู้กำกับสัปเหร่อตอบดีมากหลังชาวเน็ตขุดคลิปน็อตพูดเหยียด ถูกตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอกทั้งโดนเหยียดโดนบูลลี่ด้วยคำพูดไม่น่ารักมาโดยตลอด สำหรับต้องเตทิติผู้กำกับที่ฮิตที่สุดนาทีนี้ หลังจากที่หนังสัปเหร่อทะยานสู่ สาม ล้านบาท ล่าสุดต้องเตทิติได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังมีชาวเน็ตขุดคลิปดราม่าที่เจ้าตัวไปเคยออกรายการแฉเมื่อ หก ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กลับถูกพิธีกรของรายการใช้คำพูดดูถูกไม่ให้เกียรติ มีทั้งคำหยาบคำบูลลี่มากมาย โดยต้องเตบอกว่า ฝากติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่อง Mouthmore นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ